สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ตรงด้านหน้าของ อนุสาวรีย์แห่งชาติครับหรือว่าอนุสาวรีย์อิสรภาพครับที่ตั้งอยู่ในกรุงจาการ์ตาของประเทศอินโดนีเซียนะฮะ ก็อนุสาวรีย์แห่งนี้เนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ที่สื่อความหมายถึงการประกาศอิสรภาพของ Indonesia นะฮะสมัยก่อนเนี่ย Indonesia นี่ตกเป็นเมืองขึ้นหรือว่าเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์หรือว่าดัตช์นะฮะ ตอนหลังเนี่ยได้มีการประกาศอิสรภาพแล้วอนุสาวรีย์ตรงด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็น สิ่งที่สื่อความหมายว่าเป็นการประกาศถึงความเป็นอิสรภาพแล้วก็ประกาศถึงความมีเอกราชของชาติ Indonesia นะฮะก็ความสูงของอนุสาวรีย์ตรงนี้เนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ132 เมตรนะครับเริ่มก่อสร้างเมื่อประมาณวันที่ 17 สิงหานะฮะปีคศ น่าจะเป็นปีคศ 1961 นะครับแล้วก็สร้างเสร็จแล้วก็มีพิธีเปิดเนี่ยในวันที่ 12 กรกฎาคมปีคศ 1975 นะฮะ สมัยก่อนเนี่ยอนุสาวรีย์แห่งนี้ครับหรือว่าหอคอยตรงนี้ครับก็มีการควบคุมการก่อสร้างโดยอดีตประธานาธิบดีของ Indonesia ครับก็คือประธานาธิบดีซูการโนนะฮะซึ่งถือว่าเป็นประธานาธิบดีคนแรกของ Indonesia นะครับ ก็ใช้เวลาในการก่อสร้างเนี่ยประมาณ 14 ปีนะเริ่มสร้างตอนแรกก็คือปีคศ 1961 แล้วก็สร้างเสร็จในปีคศ 1975 นะฮะตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นช่วงตอนเช้าเลยนะครับตอนนี้นี่เป็นเวลาประมาณ 6:41 น.นะฮะก็บรรยากาศยามเช้าที่กรุงจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศ Indonesia นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณใกล้ๆของอนุสาวรีย์อิสรภาพหรือว่าอนุสาวรีย์แห่งชาติของกรุงจาการ์ตากันนะครับ ความสูง 132 เมตรนะครับแล้วก็สร้างเสร็จในปี 1975 นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการประกาศอิสรภาพของ Indonesia นะฮะ โดยไม่ขึ้นต่อทางด้านของเนเธอร์แลนด์หรือว่าดัตช์อีกต่อไปแล้วนะครับ อีกชื่อหนึ่งที่เขาจะเรียกกันก็คือหอคอยโมนัสนะฮะตรงนี้นี่ก็พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางครับแล้วก็ นอกจากจะมีจุดของอนุสาวรีย์แล้วเนี่ยก็จะมีจุดของสวนสาธารณะด้วยนะครับก็จะเป็นจุดที่บรรดาผู้คนชาว Indonesia ชาวกรุงจาการ์ตาเนี่ย จะมาวิ่งพักผ่อนเดินแล้วก็นั่งพักชมบรรยากาศบริเวณพื้นที่ตรงนี้กันพอสมควรนะฮะ สถานที่ตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ไกลจากจุดท่องเที่ยวอื่นๆนะครับอยู่บริเวณพื้นที่ของกรุงจาการ์ตาตอนกลางนะฮะ ก็จะอยู่ติดกับสถานีรถไฟหลักของ Indonesia ที่จะเดินทางไปยังเมืองอื่นๆบนเกาะชวานะฮะ สถานีรถไฟที่อยู่ใกล้เคียงกับอนุสาวรีย์อิสรภาพก็คือสถานีรถไฟแกมบีนะฮะก็จะตั้งอยู่ติดกันเลยนะครับใครที่จะเดินทางไปบันดุงไปยอก Jakarta หรือว่า ไปสุราบายาเนี่ยก็ให้มาขึ้นที่สถานีรถไฟกัมบีที่อยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์อิสรภาพแห่งนี้นะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาเดินชมบรรยากาศบริเวณรอบๆของ พื้นที่อนุสาวรีย์แห่งชาติหรือว่าอนุสาวรีย์อิสรภาพที่กรุงจาการ์ตากันนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาเช้าๆนะฮะ สังเกตแล้วผู้คนยังไม่มากนะครับวันนี้นี่เป็นวันทำงานปกตินะครับผมมาถ่ายคลิปก็ตรงกับ ช่วงวันอังคารนะครับก็ถือว่าเป็นวันทำงานของที่ Indonesia ไม่ต่างจากที่ประเทศไทยนะฮะ นะครับก็จะมีผู้คนบางส่วนเนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายนะฮะ แล้วก็คนที่ขับรถกอล์ฟนี่รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ประจำ สวนสาธารณะนะครับ แล้วก็ด้านภายในเนี่ยนอกจากจะมีอนุสาวรีย์นะครับมีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นพื้นที่ของสวนสาธารณะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่ตั้งอยู่ในกรุงจาการ์ตานะครับ การเดินทางเนี่ยก็อาจจะไม่มีรถไฟฟ้ามาเข้าถึงบริเวณจุดตรงนี้นะฮะ แต่ที่กรุงจาการ์ตาเนี่ยปัจจุบันก็มีพวก Grab นะครับพวก Gojek นะครับซึ่งเป็นบริการรถรับส่งพวกมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะฮะ แล้วก็มีทางด้านของรถเมล์ นะครับเดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศบริเวณพื้น ฐานตรงใต้ล่างของอนุสาวรีย์นะครับ หอคอย Monas นะครับที่พวกบรรดาชาว Indonesia เขาจะเรียกกันนะฮะ ตอนนี้บริเวณ ที่จะเข้าไปด้านในนี้ยังปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ บริเวณพื้นด้านล่างใต้ฐานนะครับ นี่ครับก็ค่อนข้างจะมีความสะอาดสะอ้านนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ครับเพราะว่าได้รับการดูแลปรับปรุงกันอยู่ตลอดนะฮะ นะครับแล้วก็มีการทำความสะอาดนะครับ กวาดพื้นนะฮะบริเวณพื้นที่รอบๆอนุสาวรีย์ ก็มีความสูงถึง132 เมตรครับ สมัยก่อนเนี่ย Indonesia ก็ถือว่าเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตกก็คือเนเธอร์แลนด์นะฮะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักทางด้านของ Indonesia ในชื่อในอดีตก็คือ Dutch East Indies นะครับ หรือว่าทางด้านของปัตตาเวียนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือชาติ Indonesia ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชาติใน โซนอาเซียนของบ้านเรานะครับแล้วก็เป็นหนึ่งใน10ชาติของ ภูมิภาคอาเซียนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ ก็เป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานะครับ แม้ว่าจะไม่ได้มีพรมแดนติดกันแต่ก็ถือว่าเดินทางมาไม่ไกลนะฮะ ถ้าบินจากกรุงเทพมาที่ Jakarta เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณราวๆ3 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็บริเวณพวกงานประติมากรรมรูปปั้นต่างๆนะฮะที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ สวนสาธารณะนะครับ นี่ครับผมก็ถ่ายให้ดูส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณจุดอื่นๆภายในพื้นที่ของอนุสาวรีย์แห่งชาติที่กรุงจาการ์ตากันต่อครับ นี่ครับตรงด้านหน้านี่เขาก็มีการสร้างเป็นพวกลานกีฬานะ โอ้พื้นที่นี่เต็มด้วยน้ำฉ่ำนองเลยนะครับท่าทางจะมีฝนตกลงมานะฮะแต่ตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยไม่มีฝนนะครับฝนน่าจะตกมาก่อนหน้านั้นแล้วนะฮะตรงด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นสนามตะกร้อนะฮะ แล้วก็ด้านตรงนี้นี่ก็คือสนามฟุตซอลนะครับ ก็จะมีหลากหลายประเภทกีฬานะครับทั้งเซปักตะกร้อนะครับ แล้วก็ฟุตซอลนะฮะเนี่ยครับฟุตซอลหลักๆคน Indonesia เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬานะครับก็มีกีฬาหลากหลายประเภทนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความเพลิดเพลินแล้วก็สร้างสุขภาพนะครับสำหรับการเล่นกีฬานะฮะ ในกีฬาพวกซีเกมเราก็จะเห็นนะครับว่า Indonesia เนี่ยก็จะ มีการส่งนักกีฬาในหลากหลายประเภทกีฬานะครับ แต่ตะกร้อเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเท่ากับที่ไทยหรือที่มาเลเซียนะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมของ Indonesia ไม่น้อยนะครับเช่นเดียวกับพวกฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลนะฮะ ส่วนไกลๆตรงนู้นนี่จะเป็นสนามบาสเกตบอลนะฮะ นะครับก็มีทั้งสนามตะกร้อสนามฟุตซอล แล้วก็สนามบาสเกตบอลด้วยนะฮะ นะครับตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของหอคอย Monas นะครับหรือว่า อนุสาวรีย์แห่งชาติของกรุงจาการ์ตาในประเทศ Indonesia บรรยากาศตอนนี้นี่อาจจะไม่ค่อยคึกคักนะครับเพราะว่า ยังเป็นช่วงเวลาเช้าตรู่นะครับ คนที่มาออกกำลังกายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นวัยผู้ใหญ่นะฮะ ถ้าบรรยากาศเป็นช่วงเย็นเนี่ยคนน่าจะคึกคักเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่มานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศบริเวณพื้นที่ตรงนี้กันพอสมควร คือวันนี้นี่ก็เป็นวันทำงานด้วยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องที่ผู้คนจะมาออกกำลังกายนี่ก็อาจจะมีไม่มากนะฮะ ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเนี่ยเราอาจจะได้เห็นบรรยากาศที่คึกคักกว่านี้นะครับ นะครับตรงนี้ก็จะมีเป็นเก้าอี้นะฮะ ไว้สำหรับนั่งพักผ่อนชมบรรยากาศนะครับ พื้นที่ลานหญ้าสีเขียวนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นพวก รูปปั้นต่างๆครับที่ตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ มีการปลูกต้นไม้อยู่หลากหลายเลยนะครับ ด้านฉากหลังนี่ก็จะคล้ายๆกับพวก สวนสาธารณะในกรุงเทพมหานครนะที่จะมีพวก การได้เห็นบรรยากาศพวกตึกอาคารต่างๆนะเพราะว่านี่คือเมืองหลวงนะครับ แต่รู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยฮะ Indonesia นี่เขาจะมีการย้ายเมืองหลวงครับจาก Jakarta นะฮะ ไปที่ เมืองถ้าผมจำชื่อไม่ได้นี่ต้องขออภัยนะจำชื่อผิดเนี่ย นูซัน กาลาอะไรเนี่ยนะฮะ ถ้าจำผิดหรือว่าเรียกผิดนี่ต้องขออภัยนะฮะก็จะตั้งอยู่ทางเกาะกะลิมันตันนะฮะ ก็จะเป็นเกาะที่ตั้งอยู่ทาง ตรงมาเลเซียเนี่ยเขาจะเรียกว่าบอร์เนียวนะครับ ก็ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของ3ประเทศก็คือ Indonesia นะครับ มาเลเซียแล้วก็บรูไน เพราะว่า Jakarta ตอนนี้เนี่ยเขาว่าเป็นเมืองหลวงที่เหมือนกับว่าใกล้จะจมน้ำนะฮะอีกไม่กี่ปีนะฮะ ก็เลยต้องย้ายเมืองหลวงและที่สำคัญเนี่ย ผู้คนที่อาศัยอยู่ในกรุง Jakarta เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความวุ่นวายความแออัดยัดเยียดของผู้คนนะฮะ เมื่อประชากรเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะครับ ก็เลยทำให้ต้องย้ายเมืองหลวงไหนจะ มีโอกาสที่จะประสบภัยน้ำท่วม มีโอกาสที่จะประสบภัยเกี่ยวกับเรื่อง จมไปลงใต้น้ำนะฮะ นะครับบรรยากาศส่วนหนึ่งนะฮะ บริเวณพื้นที่คือพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจะกว้างพอสมควรเลย ผมก็จะ เก็บบรรยากาศส่วนหนึ่งให้ทุกท่านได้รับชมนะครับบริเวณ จุดของอนุสาวรีย์แห่งชาติ Indonesia แล้วก็ จุดของพื้นที่สวนสาธารณะนะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของกรุง Jakarta ครับ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟกัมบีนะฮะ Jakarta นี่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับ ก็ไม่แตกต่างจากเมืองหลวงของที่อื่นๆส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวกสวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์นะครับ ก็จะเหมือนกับกรุงเทพมหานครนะครับ พวกตามเมืองหลวงเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเน้น เป็นพิพิธภัณฑ์ให้ความรู้แล้วก็ สวนสาธารณะนะครับสวนสัตว์พวกนี้นะ นี่ครับพื้นที่นี้ค่อนข้างจะกว้างนะ ตรงด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นประตูทางออก นะครับก็จะมีพนักงานเขามากวาด พื้นถนนนะครับให้มันมีความสะอาดนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ในแต่ละวันจะมีผู้คนมาใช้บริการกันอยู่ตลอดนะ ทั้งการนั่งชมบรรยากาศ ออกกำลังกายนะครับ พักผ่อนสูดอากาศถือว่าเป็นปอดของคนเมืองนะฮะ นะครับดูกันอีกสักรอบครับ บริเวณพื้นที่ของหอคอย Monas หรือว่า อนุสาวรีย์แห่งชาติกรุงจาการ์ตานะฮะ อ๋ออันนี้เป็นรถเก็บขยะของทาง Indonesia นะครับ ตรงด้านหน้านี่เขาก็จะมีทางด้านของ อนุสาวรีย์ด้วยนะครับ เนี่ยตรงจุดบริเวณด้านหน้าตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปจบคลิปบริเวณด้านหน้าของอนุสาวรีย์นะครับ เพราะว่าพื้นที่นี่ใหญ่จริงๆครับต้องยอมรับเลยว่า เป็นสวนสาธารณะที่ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ค่อนข้างจะมีความกว้างใหญ่มาก ส่วนป้ายตรงด้านหน้านี่ก็จะเป็นป้ายพวกคำเตือนข้อห้ามต่างๆนะ ที่ไม่ควรทำในสถานที่แห่งนี้นะฮะ เหยียบ พวก พื้นหญ้าดอกไม้ครับขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ พวกรถขายของหาบเร่ต่างๆนะฮะ เมาทิ้งขยะตัดต้นไม้นี่ก็ไม่สมควรทำนะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศบริเวณจุดด้านหน้าตรงนี้ครับก็คือ ในส่วนของอนุสาวรีย์นะฮะ ก็จะมีอนุสาวรีย์ที่ นำเสนอรูปปั้นหลากหลายรูปนะครับ ก็จะเป็นความหมายที่น่าจะเกี่ยวกับ การประกาศอิสรภาพนะฮะ การมีเอกราชของชาติ Indonesia เนี่ยครับรูปปั้นตรงนี้นะ ก็นอกจากจะเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คของที่กรุงจาการ์ตาเนี่ย ก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่คนจะนิยมมาถ่ายรูปด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีอะไรให้ถ่ายเยอะนะครับทั้งในส่วนของรูปปั้นนะครับ ในส่วนของพวก บรรยากาศ ความร่มรื่นนะครับของสถานที่แห่งนี้นะ เนี่ยตรงกลางนี่รู้สึกจะมีสระน้ำนะฮะ นะครับสระน้ำจะ ตั้งอยู่บริเวณด้านตรงกลางนะครับ เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับสำหรับ อนุสาวรีย์แห่งชาติที่ กรุงจาการ์ตาในประเทศ Indonesia นะฮะ นะครับเราก็มองเห็นครับบริเวณพื้นที่ด้านหลังตรงนี้นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่ผมนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของอนุสาวรีย์แห่งชาตินะครับ หรือว่าอนุสาวรีย์อิสรภาพที่กรุงจาการ์ตาของประเทศ Indonesia ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ